สวัสดีค่ะ มาอีกรอบเนาะค่ะเนาะสาวจันมาซ้อมเพลงจ้ะเพื่อสิไปม่วนนำกันกับเวทีเพื่อนช่วยเพื่อนเนาะค่ะเนาะที่คุณบัวก็อาเปียกจัดขึ้น อันนี้ก็เป็นเพลงที่สองที่สาวจันอยากสิร้องจ้ะเอาเพลงนี้เป็นเพลงที่ฮิตฮิตฮิต เป็นเพลงของอัน น้องซิริพรที่อยู่ประเทศลาวเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็เอามาจัดม่วนๆเป็นทำนองของรถแห่เอาฟังเบิ่งเด้อค่ะ อย่าลืมให้คอมเมนต์ในจ้ะเด้อมีสองเพลงที่สาวจันสิร้อง แล้วบัดนี้เพลงใดเป็นตะม่วนหรือว่าคือหรือเต็มเสียงกว่าเพื่อนๆก็คอมเมนต์ลงไว้ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ จัดเลยบ่ละ
จัด
จัดเลยเนาะอืม ชื่อเพลงว่ากฐินคืนถิ่นจ้า เอาเริ่มเนาะค่ะเนาะ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย ดินแดนถิ่นสะตอฝักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมโวยโวย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญทรงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมั่นหมาย คำอ้ายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจสิห่วงหาอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอ้ายบ่เคยลืมหมากกะถิน ถึงกินสะตอฝักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกะถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสิมาถึงพ้อกันน้อเฮา น้องสิตาวคืนถิ่นกะถิน สวด อุ้ยอีหล่าคือว่าตบมือเนี่ย ยี่ กะฟังแล้วกะคอมเมนต์ได้นะคะเด้อเพลงนี้คือก็หรือว่าเพลงที่สาวจันร้องไปก่อนโทรหาได้เด้อคือตัวกอกะ อยากสิขอความคิดเห็นนำจ้า กะสิไปม่วนนำหมู่สองเพลงนี้แหละค่ะซ้อมรอเวทีจ้าซ้อมรอเวทีขอบคุณค่ะ